้ามลัอรกเยเดินมาจริงคือาิรู้สึกนะว่าคนนี้ความสุขแคอ่ะยกชัเทียวไช่วยแทนยกชเทีช่วยกันเร็วๆูใครแล้วแล้วช่วยแล้วเอ็มไ์เอ็มสามงานกแพงอ้าว ไม่ยากเลยหัวค่ะแล้วก็มีนะคะแล้วก็มาคุยกันนะคะสวยสวยด้วยสวยด้วยสวยเอะหานี่เยอะจริง้อม้อมสภาพ้อมทำไมไม่มีใครมาช่วยเราเลยไม่มีใครรักเราดูสึกว่าโดนกันคอยดูเดี๋ยวเราจะไปคิดแผนไลฟ์เอาไป เมื่อกี้พอใจยื้อพวกเราขึ้นไหมซักคนเนี่ยนะคะก่อนนะเฮ้ยแต่เมื่อกี้กี่คนเมื่อกี้กี่คนใช้จ้างเครนมายกไหมแต่ละคนนอนกันได้แล้วค่ะเออจริงว่าซีเมื่อกี้ใช้อะไรนะคะไปโทรศท์โทรศัพโทรศัพอะไรนะคะขอโทษค่ะเธอเองเอาใหม่อีกทีไม่จำเอาไว้เลยจำเอาไว้เลย